ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ พบกันในตอนที่จะทำกับข้าวให้ดูค่ะ อ่า 而家就誒整煮餸俾大家睇，時間煮餸俾大家睇。今日我要嚟炆啊，呢個就就อบ อ่า呢個咧就係豬軟骨嘅，อันนี้จะเป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะ ที่ลวกน้ำต้มน้ำให้มันนิ่มแล้ว呢個我淥我เอา煮咗佢腍咗先，我要嚟炆嘅，炆豬軟骨、豬足炆豬軟骨嘅，เราจะเอามาทำทำอบค่ะ อบนะคะ จะทำอบค่ะ อันนี้คืออ่าต้มน้ำแล้ว ต้มจนมันนิ่มแล้วจนมันสุกจนมันนิ่มแล้วแล้วเราเอามาทำอบค่ะ มันจะได้ง่าย我要嚟煮煮得佢腍咗之後咧，先攞嚟炆比較快脆啲啊！大家好啦，有豬軟骨啦，有蒜頭啦，有薑啦，有蔥啦，ก็จะมีต้นหอม ก็จะมีขิงแล้วก็มีกระเทียมค่ะ有枝竹，呢度有枝竹，อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้แบบนี้ที่เป็นแผ่นๆแล้วก็มาทำอย่างนี้นะคะ เป็นหน้าเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวจะมาเอามาอบค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเรามาดูกันเลยค่ะ嗱，而家就就整嗰啲醬汁先啦。อันนี้เรามาทำซอสก่อนนะคะ เรามาทำซอสก่อน ใส่ซอสหอยนางรม落啲蠔油落去先。落啲蠔油落去，大概兩斤到啦。跟住咧，我就會落呢個誒雞汁落去嘅，李錦記雞汁，ก็จะใส่ซอสซอสปีกไก่เข้าไปนะอันนี้ไม่มีความหวาน呢個係有啲甜味噶啦，唔使加糖噶啦。佢有啲甜味，同埋啲煮落去呢啲顏色咧會誒顏色會靚啲嘅，ก็有啲甜味噶啦，唔使加咁多誒，唔唔使加糖噶啦，可以試味下先。我就加落去呢個一齊蠔油啦。啊，煮落去呢啲顏色會誒靚啲嘅。誒，大家淨係知道咧，要嚟整雞翼、醃雞翼嘅，原來可以嚟炒粉又得啦，可以嚟炆都得嘅。因為咧好多人都唔知道嘅，好多人都唔知道，冇試過，好多人都冇試過，可以要嚟炆，可以要嚟炆嘅。落啲胡椒粉落去，ใส่พริกไทยเข้าไปค่ะ。嗱，就冇落糖住啦，因為嗰個醬汁有甜味嘅，落啲豉油落去，ก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไปค่ะ。落啲麻油落去，ใส่น้ำมันงาเข้าไปค่ะ。ทีนี้มาผสมน้ำมา落啲加啲水落去。
嗱，加啲水係咁上下噶啦，要嚟炆嘅，要嚟炆。攞就溝溝埋撈埋先，撈埋個醬汁先。呢度就冇落糖住啦，因為咧個醬汁有啲甜味嘅。好啦，開火ก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟก็เรา開啲火先。เรา開咗火之後咧，就落啲加啲油落去，ก็ใส่น้ำมันเข้าไปค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไปจ้าพี่น้อง ได้กำเสียงหานะ จากนั้นเราจะมาใส่กระเทียมกับขิงเข้าไปค่ะ เอาไปผัดให้มันเหลืองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเปล่า เปล่าเฮืองเคยก็ที่แอร์ 爆香佢啲料先，爆香佢先。炆豬軟骨，枝竹炆豬軟骨。嗱，簡單得嚟咧，有啲人咧係啊炆排骨嘅，有啲人咧炆排骨，我誒中意呢個豬軟骨比較好食啲。啊，啲排骨咧冇咁好食嘅呢個，呢個豬軟骨比較好食啲嘅。如果你整誒排骨咧，你要嚟啊浸油或者要嚟炸咗佢先啊，要兜兜啲油落去，俾金黃之後先至會要嚟炆啊嘛。咁啊豬軟骨就唔需要啦，你你誒淥熟咗佢咧，淥咗佢腍之後咧，先至攞嚟炆咧，比較快脆啲啊，大家。同埋啲豬軟骨比較好食啲嘅。爆香佢啦，เราจะผัดให้มันเหลืองนะคะ ผัดให้มันเหลืองก่อน 因為豬軟骨咧，我哋淥熟咗之後咧，燜燜幾下就燜幾分鐘就得噶啦。落啲枝竹落去冚蓋咧，就燜咗三四三四分鐘就得噶啦。เราก็จะใส่เครื่องไปทั้งหมดนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ประมาณสักสามสี่นาทีก็สุกแล้วค่ะ อ่า ทีนี้เราจะมาใส่กระดูกหมูอ่อนก่อนค่ะ เราได้จี้ยืนกวัดเลยละ อ่าเต้าเต้าอะเคย 呢個買急凍嚟嘅，豬軟骨係急凍㗎。呢個จะเป็นอ่าแช่แข็งมาแล้วนะคะ แช่แข็งกระดูกหมูอ่อนเนี่ยคือแช่แข็งแล้วนะคะ เรามาต้มให้มันให้มันสุกก่อนให้มันเปื่อยก่อน ต้มให้มันนิ่มก่อนแล้วถึงจะมาทำเป็นอบได้ค่ะ อ่าตาละทีนี้跟住我哋會落啲酒落去，落啲呢個酒嘅，我要嚟煮餸啊呢個酒。เราจะใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้ะพี่น้อง ใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้า跟住可以落啲醬汁，ก็จะใส่ซอสที่เราผสมไว้นะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ落啲醬汁落去啦。啊，要誒少少時間嘅，大家俾滾咗先，一陣先落枝竹。รอให้เดือดก่อนนะคะ เดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เต้าหู้ค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะวันนี้เราจะมาทำอาหารจีนให้ดูนะคะ เป็นอาหารฮ่องกงค่ะ เป็นอาหารจีนวันนี้จะทำอาหารจีนนะคะป่ะ咁啊有得佢滾啦。可以試味先睇夠唔夠糖，因為冇落糖啊嘛。嗱，個味道啱啱好啊，大家唔需要落其他嘢噶啦，夠晒味噶啦呢度，夠晒味噶啦呢度，好好味啊！佢未滾已經試咗啦，等到佢滾之後先，先至落啲粥落去咧，落啲蔥落去就 O K 噶啦。啊，等到佢滾啦，等一陣先啊，大家。
大家開始滾啦，開始滾啦，滾多一陣先。煮到佢咧誒少少水，如果你覺得係唔夠杰嘅話咧，可以整個芡落去嘅。你整個芡落去嘅唔緊要嘅。如果你唔中意整個芡咧，你你煮到佢誒索晒啲汁啦，喺個腐竹嗰度索晒啲汁，剩翻啲嘅少少嗰啲汁就就得㗎，可以一樣一樣得㗎，咁樣做都得嘅。你誒你唔夠杰嘅話咧，你覺得係唔夠杰，你整個芡落去。ถ้าเกิดน้ำมันไม่ค่อยเหนียวนะคะ ก็ใส่แป้งแป้งเหนียวเข้าไปได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแป้งเหนียวนะคะ ใส่แป้งเข้าไป ก็ก็ก็จะอบจนกว่าน้ำมันจะแห้งเกือบแห้งนะคะ ให้น้ำมันเหลือหน่อยๆหนึ่งให้ให้ไอไอแผ่นเต้าหู้เนี่ยให้มันซึมเข้าไปในน้ำในน้ำในน้ำซุปเนี่ยน้ำซอสเนี่ยค่ะ 嗱，煮多幾下先，煮多幾分鐘先，佢仲未入味嘅。如果你唔夠杰，你可以整個芡落去嘅。佢煮多佢誒杰杰地咁樣咧，煮多佢杰杰地。ถ้าถ้าเกิดไม่ชอบมันมีน้ำแบบนี้จะจะชอบให้มันมีน้ำออกออกเหนียวหน่อยๆก็ใส่แป้งเหนียวเข้าไปได้แป้งแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันผสมน้ำเข้าไปใส่ไปหน่อยนึงก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ตาหลอกที่จี้จกเลยละแล้วก็ใส่ฟองเต้าหู้เข้าไปค่ะใส่ไอ้แผ่นเต้าหู้นี่เข้าไปอันนี้คือหน้าเต้าหู้นะ อ่ะหลอกเจ้าเลยละ นี่ก็สองอันที่จับแก อ่าอยู่ว่าเล่มเอ่อเจงกะฮีนแล้วยี่เจงกะฮีนแก โอ้ยเจงกะฮีนล่ะเจงกะฮีนไปแต่ข้าไทย อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะเราผสมน้ำค่ะเลยใส่เข้าไปค่ะ 要煮得佢啊少啲水咁樣嘅，咁啊放啲芡落去啦。有啲人咧唔中意唔中意整個芡啊嘛，唔整唔中意落個芡啊嘛，煮得佢啊少乾啲水為止咧，乾啲汁為止嘅，有啲係中意咁樣都可以嘅。嗱，索啲汁啦，有得佢索啲汁，咁我就整芡落去啦。我就整芡落去，ก็จะใส่แป้งเปียกเข้าไปนะคะ嗱，開始結啦，咁樣，開始結結地噶啦，嗱咁樣，跟住咧，跟住咧，到佢索晒啲汁啦，你加啲蔥落去，加啲蔥落去啦，跟住咧就冚蓋咗三至四分鐘到啦，冚蓋啦，嗱冚蓋咁樣等多三三四分鐘，แล้วก็จะปิดฝาปิดฝาแล้วคอยประมาณสักสามถึงสี่นาทีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะล่ะ等多四分鐘就食得噶啦，大家好啦，再見啦，大家ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ。